สวัสดีครับพี่ฟาร์ม PP นะครับวันนี้ คุณพ่อก็เดินทางมารับพี่ฟาร์มที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้เลิกโรงเรียนแล้ว มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับยัง ผ่านมาดีๆสิ สวัสดีครับแล้วรอ สวัสดีครับเป็นไงวันนี้เป็นไง วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
หนึ่งคะ
สนุกครับครูสอนร้องเพลงไหมลูก
คุณชวนน้องไป
เอาถอดกระเป๋าก่อนถอดกระเป๋าให้พ่อก่อน ถอดกระเป๋า เอ้ยขวดน้ำมา ขวดน้ำ โอ้ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวสิหันมานี่กัน หันมานี่ก่อนเร็วใส่แมสดีๆใส่แมสดีๆ
มาจากโรงเรียนอำนวยวิทย์
โรงเรียนอำนวยวิทย์น้องฟาร์มอยู่ชั้นไหน
คุณครูรานี
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายที่มาเดินเด็กชายจะเดิน
เอิญอยู่ชั้น อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุกี่ขวบ5 ขวบ <laughs> โอเคไปเล่นกับเพื่อนไหม ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ น้องฟาร์มทำอะไรอยู่ น้องฟาร์มไม่กลับบ้านเหรอ กลับยัง กลับยัง มาเร็ว วันนี้น้องฟาร์มมาซื้ออะไรครับ
ซื้อเฟรนช์ฟรายค่ะ
เฟรนช์ฟรายกับอะไรครับ เข้าแถวก่อน ต่อแถวเร็ว
ที่เราเฟรนช์ฟราย
นี่ครับร้านเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตนะครับที่น้องฟาร์มกินประจำ
วันนี้
หลังเลิกโรงเรียน
สนุก
สนุกไหมครับ
เจอกันนะ สวัสดีครับบาย
สนุกไหมวันนี้ ไปเข้าแถวเร็วไปเข้าแถวต่อแถวซื้อ ต่อแถวนะ
ก็ต่อแถวสิ
เอาเดี๋ยว
ทำไมไม่ต่อแถว
ก็ฟาร์ม อันนี้ไงก็ฟาร์มมาต่อไง อ่ะมาต่อเร็ว
ต่อคิว
อ่ะต่อคิวต่อคิวนี่
มาต่อคิว
ครับครับต่อคิวก็นี่ไงก็ยืนอยู่นี่ไงฟาร์มก็มาต่อสิ
ก็ขอแม่ที่
เอาอะไรนะ
3 ชิ้น
เอาอะไรบ้าง
3 ชิ้น
3 ชิ้น ฟาร์มสั่งเลยเอาอะไร
เอานักเก็ต
นักเก็ต นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายนะ ใส่อะไรใส่ชีสนะ
นักเก็ตกับอะไรลูก
นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายครับ
อย่างเท่าไหร่
20ครับ
ใส่ชีสนะลูก
ใส่อะไรลูก ใส่ชีสครับ ตอนนี้เราก็ซื้อเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านกันนะครับ น้องฟาร์มได้อะไรบ้างไหนดูโชว์หน่อยสิ ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์พ่อหน่อย นี่อันนี้คืออะไรครับ คืออะไร คืออะไรครับ เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ รถมารถมาเดี๋ยวพ่อเก็บให้ยืนรอก่อน ยืนรอยืนรอยืนรอฝั่งนี้ อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินถึงบ้านก่อน หิวเหรอลูกหิวไหม
Yes.
ฟาร์มหิวไหม หิวไหม อันนี้มีอะไรบ้างโชว์หน่อย มีอะไรบ้างมีอะไร นี่เฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตนะครับ คลุกด้วยชีสโอ้โหง่วงอ่ะเนี่ย <laughs> ง่วงแล้วฟาร์มง่วงแล้ว ฟาร์มก็กำลังนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับ นี่คือทาง น้องฟาร์ม ติดกับสะพานภูมิพลเลย